นี่จะเป็นกระเทียมนะคะ กระเทียมสับ ที่จริงกินแค่น้ำจิ้มเฉยๆก็อร่อยนะคะ แต่ว่าถ้าใส่พริกกระเทียมเพิ่มขึ้นไปนะคะ มันจะอร่อยเพิ่มมากขึ้นนะคะ นี่ค่ะ นี่เขาก็จะผสมของเขาด้วยนะคะ วันนี้เราพาทุกท่านมาที่ MK SUKI นะคะ เราก็จะสั่งมาหลายอย่างนะคะ วันนี้สิบกว่ารายการนะคะ อันนี้จะเป็น อันนี้จะเป็นหมูทรงเครื่อง อันนี้จะเป็นปลาหมึกทรงเครื่องค่ะ ลูกชิ้น เอ็ม เค ปลาหมึกสด อันนี้จะเป็นกุ้งสดค่ะ ส่วนตัวนี้คือสันคอหมูสไลด์ อ๋อ อ๋อไม่ใช่ หมูสไลด์อะไรนะ
คุโรบุตะ
<laughs> หมูสไลด์คุโรบุตะ หอยแมงภู่นิวซีแลนด์ นี่ถึงเป็นสันคอหมูสไลด์นะคะ นี่จะเป็นของ เอ็ม เค นะคะ นี่ก็จะเป็นหมึกสดเหมือนเดิม แล้วก็กุ้งสดนะคะ ส่วนทางนู้นค่ะ ทางนี้จะเป็นเป็ด เอ็ม เค แล้วก็มีมียกนะคะ มียกอันนี้สั่งมาสองก้อนนะคะ แล้วก็จะมีชุดผักเล็กนะคะ แล้วก็มีไข่ไก่เอกเอกเอกนะคะ นี่ใส่ลูกชิ้น เอ็ม เค ลงไป ชอบอะไรก็สั่งเลยนะคะ แต่ว่าช่วงนี้เขาจะมีแบบเป็นเซตนะคะ เป็นเซตก็มี สั่งแบบเป็นอย่างอย่างก็มีนะคะ ก็จะสั่ง แต่เราไม่สั่งเป็นเซตนะคะ เพราะว่าในเซตบางอันเราก็ไม่ได้ชอบกินนะคะ ก็จะสั่งแค่ตัวที่เรากินเท่านั้นนะคะ นี่หอยแมงภู่นิวซีแลนด์ตัวใหญ่ๆเลยค่ะ หอยใหญ่ๆเลย ดูค่ะคุณ โอ้ วันนี้เขาคีบเป็นชิ้นได้ค่ะ ปรบมือ <laughs> นี่เป็นของที่วูดดี้ชอบนะคะ ปลาหมึกสด วูดดี้ชอบกินปลาหมึก หลิวสีจะชอบกินกุ้งค่ะ มีข้อดีอย่างนี้แหละค่ะ มากินด้วยกันก็จะไม่มีใครแย่งใครนะคะ มันก็จะดีแบบนี้แหละค่ะ ใช่ไหมคะวูดดี้
อาจารย์
<laughs> ลงไปค่ะ กุ้งเด้ง เอ็ม เค ผู้เชี่ยวชาญเรื่องไข่ ปึ๊บ
มาครับพี่น้อง เอามากินเป็ดกันนะ สองมาท่านจะกินยังเนาะ
นี่ ตอนนี้ก็เริ่มเดือดแล้วนะคะ ดูกุ้งเลยค่ะ นี่กุ้งเด้งๆแบบนี้นะคะ มันก็จะลอยมาเข้าปากหลิวสี แต่ว่าต้องเป่าก่อน เดี๋ยวมันมันร้อน เหลือปากลวก จิ้มน้ำจิ้มค่ะ เอาเดี๋ยวจะจิ้มให้ดู นี่ นี่ดูเลย ปึ๊บ อย่างนี้ ดูน้ำจิ้มเขานะคะ ว่า อืม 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 หมูสไลด์ทรงเครื่อง อู้จิ้มน้ำจิ้มก่อน จิ้มน้ำจิ้มก่อน แบบนี้ แบบนี้เลย อืม
กินปลาหมึกกันนะ อืม
ก็ลงมาลวกใหม่ได้ นี่แบบเนี้ย ลวกไปเลย พอแล้วค่ะ พอแล้วค่ะ เออ พอกรุบกรุบ
วันดีไม่ไม่ชอบเท่าไหร่
ดูสิชอบชอบ
เดี๋ยวมันจะอิ่มก่อนนะครับ
ชอบมีหยก นี้ค่ะ แล้วหลิวก็จะคนๆให้เข้ากัน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เราด้วยนะคะ เราจะพาไปกินของอร่อยๆ เอาเป็นว่าวันนี้หลิวซีวูดดี้ลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย